นำเงินมาคืนครับ
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนำเรือออกลาดตระเวนรอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซียสร้างความมั่นใจให้กับชาวประมงพื้นบ้านหลังจากที่เกิดเหตุเรือตรวจการมาเลเซียพุ่งชนโดยอ้างว่ารุกล้ำน่านน้ำขณะที่การสอบสวนก็ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตของประเทศใดค่ะ พันตำรวจโทไพโรจน์พิจิตรบรรจงสารวัตรสอบสวนสถานีภูธรเมืองสตูลเปิดเผยความคืบหน้าคดีที่ลูกเรือประมงพื้นบ้านตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูลเสียชีวิตขณะออกเรือทำประมงใกล้รอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซียเมื่อวันที่สามกันยายนซึ่งขณะนี้สอบ ปากคำพยานที่เป็นลูกชายที่อยู่บนเรือและเพื่อนชาวประมงที่เข้าไปทำการประมงในวันเดียวกัน ผู้นำชาวบ้านฝั่งไทยรวมทั้งเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูล ชาวประมงหลายคนระบุว่าเหตุเกิดที่ฝั่งไทยแต่ว่าไม่มี จี พี เอส มาประกอบสำนวนขณะนี้รอคำตอบจากทางการมาเลเซียว่ามีหลักฐานอะไรยืนยันว่าเหตุเกิดที่ฝั่งประเทศมาเลเซียหากยืนยันได้ว่าเหตุไม่ได้เกิดที่ฝั่งไทยจริงก็ต้องโอนคดีให้ทางอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนให้เพราะว่าเป็นคดีระหว่างประเทศ เบื้องต้นตามพฤติการเชื่อได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุของทางการมาเลเซียทำให้ลูกเรือประมงพื้นบ้านซึ่งเป็นเรือขนาดเล็กหาปลาใกล้รอยต่อเสียชีวิต ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลหรือว่าสอนชนประสานนำเรือของกองทัพเรือภาคที่สามและตำรวจน้ำลาดตระเวนรอยต่อชายแดนจังหวัดสตูลที่เป็นแนวเกิดเหตุเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวประมงพื้นบ้านหลังเกิดความหวาดกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยพร้อมกับแสดงออกให้ทางการมาเลเซียรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ ขณะที่จังหวัดสตูลก็เร่งมีการติดตั้งทุ่นไฟลอยน้ำเพื่อแสดงพิกัดที่ชัดเจนในแนวรอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซียด้วยค่ะ